สวัสดียามเช้าค่ะ ถ่ายบรรยากาศอยู่ท้องนาให้เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่แหละค่ะ บรรยากาศเช้าๆ ค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกแฮงอยู่ค่ะพี่น้อง อากาศก็ดีดีค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ป้าแพรกะเฮาไปหักอยู่พู้นละค่ะ อยู่ป่าหม่องไอ้ใบเพิ่นเป็นสีน้ำตาลพู้นละค่ะ ยอดเนาะพี่น้องเนาะ ขออภัยค่ะ ตอนนี้ป้าแพรก็ชุ่มฉ่ำ <laughs> ชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำฝนค่ะ เปียกออดยอดค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ เสียงรถก็ขออภัยหลายๆ นะคะ ป้าแพรลืมปิดค่ะ เอาบรรยากาศอยู่ท้องนายามเช้าๆ มาฝากพี่ฝากน้องสุขุสุคนนะคะ เช้านี้ขอให้เป็นเช้าที่สดชื่นแจ่มใสเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆ มันๆ ทุกหน้าที่การงานสาขาอาชีพนะคะ เดี๋ยวป้าแพรพาไปเบิ่งหม้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ลุงว่าได้เวลาออกแล้วว่าซั่น ไปเลยค่ะ ไปเลยหม้อคุณลุงนะคะ ได้เวลาเปิดหม้อแล้วค่ะ ฮ้อนค่ะ ลุงว่าฮ้อนค่ะพี่น้อง เนี่ยนี่แหละค่ะ ไอซวยซวยขึ้นอย่างนี้แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะ มาเด้อค่ะ ใครชอบฝักไหน หยิบจองได้เด้อค่ะพี่น้อง กาบเพิ่น ใครชอบฝักไหนหยิบยัดได้เลยนะคะ จองฝักเลยเด้มือเข้ามาเด้อค่ะพี่น้อง เปิด อย่างนี้ละค่ะ ลุงทักทายพี่น้องนะคะคุณลุง
ดีครับ
ลุงได้แนวมาฝากมาต้อนเด้อ มาหยิบสาลีฮ้อนๆ นำลุงเด้อ บ่ กินสาลีฮ้อนๆ จากเตาหักสดๆ หน่อยเด้อค่ะพี่น้อง สดๆ จากสวนทุกวันนะคะ อย่างนี้นะคะ พี่น้องเพิ่นว่า โอ้ย ได้ค้างคืนอยู่บ่ ค้างคืนนะเลย ของอีพ่อขายค่ะพี่น้อง แต่ละมื้อนะคะ ขึ้นมาละสองหม้ออย่างนี้ละค่ะ แล้วก็เฮาก็หาผักสดนำค่ะบัดนี้ค่ะ ป้าแพรก็เอาผักสดมาไว้นำ บางเทื่อก็ผักสดๆ เฮาจะโสนได้บ่ก็ได้คือเดียวค่ะพี่น้อง บางคนก็จะเอาไปเยอะจี้ค่ะ ถ้าเฮาจี้เนี่ยจะแซ่บกว่าต้มเด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าคือจั่งเนื้อเฮาย่างล่ะค่ะ คือแบบเฮาได้เนื้อเฮามาย่างนะคะพี่น้อง ซี้นเนาะ ภาษาไทยก็ว่าซี้นนะคะพี่น้อง ถ้าซี้นปิ้งเฮามักจะเจอกับมาปิ้งก็สิแซ่บกว่าซี้นต้มซี้นแกงนะ ป้าแพรว่า อันนี้ก็คือเดียวเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาไปย่างมันก็สิหอมไฟค่ะพี่น้อง แล้วก็ความหวานมันก็สิแบบ ความหวานมันก็สิอยู่แบบคือเก่านะคะพี่น้อง แต่ต้มก็แซ่บคือเดียวค่ะ แซ่บคนละแบบค่ะ แล้วแต่มักค่ะพี่น้อง มักต้ม มักจี่ มักเอ็ดสาลีห่อกาบก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อเลิกป้าแพรว่างๆ เดี๋ยวป้าแพรสิเอ็ดสาลีห่อกาบ แบบไอ้เมนูของคนผู้ไทยให้เบิ่งนะคะพี่น้องเด้อ เพิ่นว่า โอ้ย คือมีเอ็ดสาลีห่อกาบหายแด้ป้าแพร เพิ่นว่า โอ้ย แค่นี้ก็การค่ะพี่น้อง อย่างนี้ละค่ะ มาหยิบได้เลยนะคะ ได้ชั่วโมง ชั่วโมงกว่าอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนั้นลุงกับป้าก็ลงไปหักนำค่ะ ลุงก็เที่ยวมาสุมไฟให้ลูกตลอดค่ะ อย่างนี้แหละค่ะ ไอทวนทวนทวนอย่างนี้แหละค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม วิถีภูไทด้วยนะคะ มีเสียงรถแทรกก็ขออภัยนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ติดถนนค่ะ แต่ก็หายหน้าสวนอยู่ในนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้คือถังน้ำมันค่ะพี่น้อง ถังเก่าที่เราไม่ได้ใช้ค่ะ มาตัดค่ะ ล้างเจอแล้วก็มาตัด แล้วก็เอ็ดเตาไปนี่แหละค่ะ นี่แหละค่ะ ฟังเสียงหม้อเพิ่นค่ะพี่น้อง ข้าวเหนียวหวานนี่นะคะพี่น้อง เหนียวหวานนุ่มอร่อยมากๆ เลยนะคะ นี่นะคะ กินสิเลยสิเลยก็มีแซ่บคือของป้าแพรค่ะ ลูกค้าเพิ่นเว้านะคะ ป้าแพรไม่ได้ย้องเจ้าของเด้อค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าเพิ่นเว้าเองค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวอันนั้นเลยยังเฮอแซ่บที่อยู่ทางเตอ เอเลยยังเฮอแซ่บ ยังเฮอมีได้น้ำ ยังเฮอมีอมน้ำ เดี๋ยวมาตามเบิ่งได้นะคะ เดี๋ยวเฮอลุงคีบออกก่อนนะคะ ป้าแพรก็จะแพ็คใส่ถุงค่ะบัดนี้นะคะ ว่าลูกค้าสุเพิ่นเที่ยวทาง สุเพิ่นจะเสื้อบาทก็ได้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวป้าแพรขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยตามเบิ่งเลยๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้ลุงเข่ง คีบใส่เข่งเรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง เตรียมที่จะแพ็คถุงขายแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ป้าแพรก็ลืมถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง ป้าแพรเอ็ดหลายอย่างอยู่ค่ะ ลืมถ่ายให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้เข่งแรกค่ะ วันนี้ก็ได้ลูกค้ามาอุดหนุนแล้วค่ะ ได้ลูกค้าอุดหนุนก็แต่มีทันได้แพ็คถุงค่ะพี่น้อง พ่อค้าส่งปลาเพิ่นค่ะ ลูกค้าประจำป้าแพรค่ะ นี่ละค่ะ ว่าจะถ่ายบรรยากาศถ่ายให้เบิ่งก็มียังมีทันได้เวลาเอ็ดค่ะพี่น้อง การหลายอย่างอยู่ค่ะ นี่ละค่ะ ต้มออกมาฮ้อนๆ ค่ะพี่น้อง อันนี้เข่งที่สองค่ะ เข่งที่สองนะคะ เนี่ยนะคะ ฟักเลยค่ะ ฟักนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอาลองเบิ่งฟักเลย ฟักนี้บ่ ฟักนี้ลองเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ฟักเลยก็จะสีให้เบิ่งค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ ฟักเลยก็จะสี ฟักเลยก็จะสีบ่ค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนค่ะพี่น้อง มาเด้อ หยิบเข้ามานะคะ นี่นะคะ งามงามงามๆ ค่ะพี่น้องเนี่ยนะคะ เม็ดเพิ่นตึงดีดี กำลังกินแซ่บค่ะนี่นะ หวานเหนียวนุ่มอร่อยมากๆ เลยนะคะ นี่นะคะ แนะนำญาติญาติพระราชญาติ เพราะว่าน้ำ โอ้ ป้าแพรก็ลืมบอกค่ะพี่น้อง ถ้าอยากให้มันแซ่บนะ ที่ส่วนหม้อที่เตอ หม้อเตอป้าแพรนะคะนี่นะ คีบออกมาเซอแล้วก็อยู่ลุงก็สิหันปลายเพิ่นลงจังซี่นี่นะคะพี่น้อง หันลงแบบนี้แล้วก็น้ำเพิ่นก็จะสะเด็ดออกหมดนะลุงเนาะ คือฟักนี่นะ น้ำเพิ่นสะเด็ดยังบ่ทันได้หมดค่ะ ป้าแพรก็แพ็คฟักที่อยู่หม้อเทิงก่อนค่ะ จะเป็นฟักนึ่งค่ะนี่นะ แล้วฝักเพิ่นก็จะแห้งกับมีอมน้ำค่ะพี่น้องเนี่ยนะ นี่แหละค่ะ ลูกค้าป้าแพรว่า เอ้ย เอ๊ะ นั่นเลยคือแซ่บแท้ ซุมเจ้าน่ะมีอมน้ำแบบกินแซ่บหวาน เพิ่นว่าเป็นแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เคล็ด ป้าแพรเอาเคล็ดดีๆมาฝากเด้อค่ะ มื้อนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ เอาเฮ้อเพิ่นสะเด็ดจนหมดพุ้นละค่ะ จั่งไปแพ็คถุงค่ะ บัดนี้นะคะ เปะก็จะแห้ง ฝักก็จะแห้ง เฮาก็จะกินสาลี่แซ่บๆค่ะพี่น้อง หวานเหนียวนุ่มครบสูตรเลยนะคะ พวกนี้ ฝักเพิ่นก็จะใสๆนะลุงเนาะ เม็ดใสมากๆเลยนะคะ นั่นนะคะ เม็ดงามมากเลยค่ะ เอาป้าแพรขอตัวก่อนนะคะ ขอตัวแพ็คให้ลูกค้าก่อนค่ะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามวิถีภูไท channel ด้วยนะคะ พบพ้อได้ใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ